สาวๆเลิกเล่นกันสักทีได้เวลาทำอาหารกันแล้ว ใช่แล้วค่ะ เราเริ่มจากการทำเครื่องดื่ม ง่ายมาก ไม่มีปัญหา เครื่องดื่มแล้วได้เลยจ้ะ ไม่เพียงแค่อร่อยเท่านั้น แต่ยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย ก่อนอื่นย่าต้องการใบโหระพา เอาใบดีๆเท่านั้น และฉันจะกินมันเอง อร่อยจังเลย จากนั้นย่าต้องปั่นผักใบเขียวให้ละเอียด โอ้ มันใช้งานยังไงกันเนี่ย ง่ายมากเลยค่ะ โอ้ ขอบใจจ้าขั้นตอนแรกของเครื่องดื่มก็เสร็จแล้ว ต่อไปให้ใช้โยเกิร์ต แล้วอะไรอีกนะ โอ้ จริงด้วย ย่ากำลังไปไหนอะแปลกจังเลย มาแล้วแตงโมไงทุกคนชอบกิน ตอนนี้ต้องเอาเนื้อมันออกมาเท่านั้น เฮ้อเฮ้อเฮ้อชิวคุณย่าโอเคไหมคะ ย่าสบายดี ได้เวลาทำเครื่องดื่มส่วนที่อร่อยที่สุดแล้ว ต้องเอาแตงโมออกมาใส่ในเครื่องปั่น
Awesome!
นี่เป็นโอกาสของฉันจะได้กินแตงโม ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้ว โอ้ใช่ แล้วมันก็หวานฉ่ำและสดด้วย หลานขโมยอะไรเนอะไม่เอานะย่าแค่ล้อเล่นหลานสามารถกินได้มากเท่าที่ต้องการย่ามีแตงโมพอสำหรับทุกคนนั่นแหละ ตอนนี้ได้เวลาปั่นแตงโมกันแล้ว พร้อมแล้ว จากนั้นก็เทใส่แก้ว เพียงเท่านี้ก็ตกแต่งด้วยด้วยชิ้นแตงโมหนึ่งชิ้น ใช่แล้วเป็นเครื่องดื่มที่สวยงาม เจ๋งค่ะ ตอนนี้ได้เวลาฉันต้องลงมือบ้างแล้ว
Oh no!
มีทั้งผักและผลไม้ไม่ใช่สไตล์ฉันเลย มันซ้ำซากเกินไป น้ำอัดลมสิคนละเรื่องเลย แล้วฉันก็มีแก้วสำหรับทำเกล็ดน้ำแข็งด้วย ฉันแค่ต้องเทน้ำแฟนต้าใส่ในนี้เท่านั้น แต่ก่อนอื่นต้องลองก่อนนะ อร่อยจังเลย นั่นมันไร้มารยาทจริงๆเลย ไม่เอานะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ต่อไปเทน้ำอัดลมใส่แก้ว และจากนั้นก็บีบๆจนเป็นน้ำแข็ง ยิ่งบีบนานเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นน้ำแข็งเร็วขึ้นเท่านั้น เขาได้เกล็ดน้ำแข็งแล้ว จากนั้นก็สามารถตักใส่แก้วได้ มีช้อนแล้วด้วย ตักใส่เลย ฉันคิดว่ามันสวยงามมากเลยล่ะ ต่อไปก็ตกแต่งเครื่องดื่มด้วยเยลลี่เชอรี่ และจากนั้นเสียบหลอดสีสันสดใสลงไป
Okay.
ฉันว่ามันน่าอร่อยมาก เก่งมากหลานย่าน่าเบื่อทั้งนั้นเลย ฉันจะทำน้ำแก้วมังกร นี่ต่างหากเครื่องดื่มที่ไม่ธรรมดา เอมม่าไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆ แต่ก่อนอื่นต้องหั่นมันเป็นชิ้นๆ ฉันสามารถจัดการได้ในพริบตา โอ้โห อย่างเร็วอะ เอาล่ะแก้วมังกรพร้อมแล้วได้เป็นชิ้นๆ จากนั้นเทใส่ลงในโถปั่นได้
Okay.
เปิดเครื่องและปั่นให้เข้ากัน ฉันคิดว่ามันออกมาสวยกว่าเครื่องดื่มของทุกๆคนเลย แตกต่างกันตรงไหนสวยกว่าเราได้ยังไง ทุกคนก็แค่อิจฉาน่ะ เครื่องดื่มของฉันจะไม่ธรรมดาที่สุด เพราะเอมม่ากำลังจะดื่มมันจากน้ำพุจริงๆ โอ้ใช่ มันดูเจ๋งมาก เอมม่าถึงเวลาเลือกผู้ชนะแล้ว โอ้โห ทุกอย่างน่ากินจังเลย หนูจะเริ่มจากน้ำพุแสนอร่อยอันนี้ อืม อร่อยเกินบรรยาย หนวดก็ตลกด้วย ต่อไปไปลองเครื่องดื่มของคุณย่ากัน แตงโมชนิดนี้หวานฉ่ำมาก โอ้ยเหม็นเขียว รสชาติเหมือนหญ้าปั่นเลย ไม่อร่อยสักนิด ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายคือพี่สาว พร้อมเชอรี่สุดน่ารัก น่ารักจังเลยดูสิ เออใช่นี่มันอร่อยมากๆเป็นเยลลี่ โอ๊ยเราจะดื่มยังไงอะหลอดมันดูดขึ้นมาไม่ได้ ดูเหมือนต้องกินด้วยช้อน นี่มันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว โอ้ใช่ แต่ว่าเครื่องดื่มแก้วนี้มันเย็นจังเลยอ่ะ จู่ๆหนูก็รู้สึกหนาว อะไรกันเนี่ย ทั้งหมดเป็นเพราะน้ำแข็งของหลานคนเดียว เอาล่ะทุกคนสนใจทางนี้ และครั้งนี้หนูอยากกินวาฟเฟิลสบายมาก ไม่มีปัญหาน้องพี่
Okay.
ย่าอบขนมเก่งมากเลยจ้าเราจะเริ่มจากการเตรียมแป้งสำหรับทำวาฟเฟิลกัน
Nice.
โดยการผสมแป้งนั้น ใส่นม เนย และจากนั้นแน่นอนตอกไข่เข้าด้วยกัน จากนั้นก็ผสมให้เป็นเนื้อเรียบเนียน อืม มันก็ไม่เลวนะ แต่มีบางอย่างขาดหายไปอยู่ โอ้ อย่าคิดว่าย่าจะขูดแตงกวาลงไปด้วยนิดหน่อย มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพมากๆ แถมวัฟเฟิลยังมีสีที่แปลกตากว่าเดิมด้วย พอได้ส่วนผสมแล้วก็เทใส่เครื่องอบวัฟเฟิลได้ และก็รอ คุณย่าผสมด้วยที่ตีได้ยังไงกันนะมันยากมากเลย แต่ว่าทำไมต้องเมื่อยมือด้วยล่ะในเมื่อเรามีเครื่องผสมแบบไฟฟ้าอยู่ดูนี่สิ แค่ในพริบตาก็เสร็จแล้ว มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ง่ายขนาดนั้นเลยค่ะ แถมยังเร็วมากด้วย ต่อไปก็ใส่นูเทลล่า ทุกคนรักมันอยู่แล้วล่ะ หนูมั่นใจว่าเอมม่าต้องชอบวัฟเฟิลรสนูเทลล่าแน่ๆ โอ้ใช่ อร่อยมากเลย
Cool.
เรามาเพิ่มนูเทลล่าในส่วนผสมของวาฟเฟิลกัน แล้วจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลย เยี่ยมมาก หลังจากนั้นก็เทแป้งใส่เครื่องทำวาฟเฟิลได้ แล้วก็รอ คุณย่าอย่าเพิ่งนอนค่ะ วาฟเฟิลจะไหม้แล้ว โอ้จริงด้วยย่าเผลอหลับ ในที่สุดวาฟเฟิลของย่าก็สุกแล้ว ได้เวลาจัดวางแล้วก็ตกแต่ง ด้วยเนย และน้ำเชื่อมเมเปิลสักหน่อย ทั้งสองนี้มันอร่อยจนลืมไม่ลง ทั้งสวยดีต่อสุขภาพด้วย
Awesome!
มันดูแปลกมากกว่าค่ะ
Okay.
ตอนนี้ดูและเรียนรู้วิธีการทำวาฟเฟิลจริงๆกันนะ เราสามารถใส่ส่วนผสมทุกอย่างในการทำแป้งลงในเครื่องปั่นได้ทันที แบบนี้มันง่ายกว่าเยอะเลย หลังจากนั้นก็เทแป้งในเครื่องทำวาฟเฟิลได้ เชฟเธอนี่ฉลาดจริงๆเลย
Cool.
ขอบคุณค่ะ เมื่อวาฟเฟิลสุกแล้วต้องตรวจสอบว่ามีขนาดที่ถูกต้องหรือเปล่านะ มันต้องสมบูรณ์แบบ อย่าขว้างปาสิ่งของแบบนี้สิเชฟ Oops. ขอโทษค่ะ พอดีฉันมีงานรออยู่เยอะนะ เอาล่ะ ฉันสามารถทำอาหารฉันเลิศหรูด้วยวาฟเฟิล ใส่ไข่ปลาคาเวียร์ลงไป จากนั้นบีบวิปครีมลงไปเล็กน้อย เพื่อความสวยงามและรสชาติที่ปราณีต ต้องใช้ใบโรสแมรี่ต้องสองสามใบ เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว แต่ว่ากลิ่นไหม้มาจากไหนกัน โอ้จริงด้วย วาฟเฟิลของฉันเอง โอ๊ยโอ๊ยร้อนจังเลยอะต้องใช้ถุงมือสับเตาอบแล้วล่ะ ได้แล้วจากนั้นก็ใส่ไว้ในถัง แล้วก็เติมของตกแต่งด้วย ไอศครีมหนึ่งลูก และจากนั้นก็ขนมที่เราชอบ จากนั้นก็ใส่ป๊อกกี้ลงไป ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ และโรยด้วยสปริงเกิลหลากสี ฉันว่ามันพร้อมแล้วล่ะ เอมม่าเราพร้อมแล้ว หนูคิดว่าหนูจะเริ่มจากวาฟเฟิลของพี่สาว มันดูน่าอร่อยเกินต้าน แล้วก็รสชาติดีมากๆเลย ต่อไปหนูจะลองวาฟเฟิลของคุณย่า สีสันน่าสนใจจัง เฮ้ย เออ มีประโยชน์เกินไปอีกแล้ว หนูไม่ชอบสิ่งนี้ อยากรู้จังว่าเชฟทำอะไรมาให้หนูมันดูหรูหรามาก ไข่ปลาคาเวียร์กับวิปครีม หนูไม่ชอบเลยอะแย่มาก และผู้ชนะก็คือพี่สาว โอ้เย่ขอบคุณนะเอมม่า ครั้งนี้หนูต้องการเบอร์เกอร์ ย่าทำได้อยู่แล้ว มาเริ่มจากการทอดชิ้นเนื้อ มันคือส่วนประกอบหลักของเบอร์เกอร์แสนอร่อย ถัดไปก็เป็นขนมปัง ก่อนอื่นต้องตัดครึ่ง และจากนั้นใส่ของอร่อยทั้งหมดเข้าไปข้างใน ผักสลัด เนื้อทอด ผักดองด้วย โอ้ อร่อยมากๆ หัวหอม และแน่นอนซอสต่างๆ ย่าไม่อยากจะอวดเลย ย่ากำลังทำเบอร์เกอร์แบบคลาสสิก เนื้อของฉันต้องสมบูรณ์แบบมากกว่า ฉันทำด้วยตัวเอง จากเนื้อที่ดีที่สุด แถมมันยังสดมากด้วย ฉันมีแม่พิมพ์พิเศษสำหรับเนื้อทอด กดเนื้อสับลงไป
Nine.
และจากนั้นก็เอามาวางบนที่ย่างได้ ด้วยวิธีนี้มันจะทำให้ยิ่งชุ่มฉ่ำยิ่งขึ้น และนี่คือส่วนผสมลับขนมปังทองคำ มีแค่ฉันเท่านั้นที่มีของแบบนี้ ทึ่งใช่ไหมล่ะ ก็แน่อยู่แล้ว มันทั้งเจ๋งและก็แพงมาก หั่นครึ่ง แล้วมันจะเป็นขนมปังสับเบอร์เกอร์ ใส่ผักสลัดลงไป และจากนั้นก็ใส่เนื้อ เชฟ อยากได้ชีสไหม คุณย่าคะ ชีสนี้มันถูกมากเลย เบอร์เกอร์ที่แพงที่สุดควรมีชีสที่แพงที่สุดด้วย แพงงั้นเหรอ มันเหมือนเน่าต่างหาก น่าเสียเสียนจริงๆ ทุกคนไม่เข้าใจอะไรเลย เราต้องละลายชีสก้อนนี้ และจากนั้นเทลงบนเนื้อ ต้องทำแบบเดียวกันกับเนื้อชิ้นที่สองด้วย ต่อไปก็เป็นมะเขือเทศฝาน และจากนั้นก็เป็นขนมปัง
Okay.
เอาล่ะตั้งใจดูให้ดีๆ นี่เป็นเบอร์เกอร์ที่สมบูรณ์แบบหรูหราและอร่อยที่สุด พร้อมแล้ว โอ้เจ๋งอะแล้วตอนนี้ฉันต้องทำอะไรดีอะทำไมต้องกังวลด้วย สิ่งสำคัญคือรสชาติ ไม่ใช่รูปลักษณ์งั้นก็มาทอดเนื้อกัน ยิ่งน้ำมันเยอะเท่าไรก็ยิ่งดี หยุดนะอย่าทำแบบนั้น น้ำมันมากเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะกระเด็นเอา เหรอคะหนูรู้อยู่แล้วต้องทำยังไง เราต้องการเครื่องป้องกัน มีฝาปิดกระทะด้วยใช่ได้แน่ๆไปกันเลย โอ้ไม่เนอะทำไมต้องโวยวายกันด้วย ทุกอย่างมันไปตามแผน โอ้ไม่นะ เรากำลังถูกเผา ตามแผนอะไรเหรอ หลานอยากเผาพวกเราหรือไง แล้วตอนนี้ให้ยังไงดีคะคุณย่า ไม่รู้แล้ว โอ้ จริงด้วย ทำไมไม่ทำเบอร์เกอร์แบบหวานๆล่ะ เราต้องการครีมมัชเมลโล่ จากนั้นเติมสีสักสองสามหยด และมันจะเป็นสิ่งที่สวยงามมาก ดูนี่สิมันออกมาเป็นสีที่เจ๋งแค่ไหนกัน ต่อไปก็ใส่ส่วนผสมลงไปในแม่พิมพ์ คนให้สวยงาม และเอาไปเข้าเตาอบได้
One, two, three, go!
สุกแล้ว มันกลายเป็นชิ้นเนื้อหวานๆเลย และกลิ่นก็หอมมากด้วย อยากให้ทุกคนได้รู้สึกจัง จากนั้นแทนที่ใช้ขนมปังธรรมดาใช้คุกกี้มินเนี่ยนแทน และมันน่ารักมากๆด้วย อร่อยจัง และข้างในจะเพิ่มน้ำหวาน ใส่ลงไปเลย มันสดใสมาก และจากนั้นมัชเมลโล่เหลว ช็อกโกแลตเยอะๆ ใส่ลงไป และแน่นอนต้องมีชิ้นเนื้อหวานๆด้วย เอมม่าเราพร้อมแล้ว คำพูดของเธอจะตัดสินเรา โอ้ว้าว เป็นเบอร์เกอร์ที่สวยจังเลย ของเชฟอะแต่ว่ามีกลิ่นแปลกๆ แต่หนูจะลองกินดู น่าขยะแขยงกลิ่นก็แรงมากด้วย หนูจะไม่กินอีกแล้ว แต่หนูจะลองเบอร์เกอร์จากคุณย่า มันดูน่าอร่อยมาก นี่มันคืออะไรอะหัวหอมเหรอ หนูเกลียดมันนะ คุณย่าจะรู้เรื่องนี้ดี ได้เวลาลองของจากพี่สาวแล้ว มันดูตลกและน่ารักจัง
Okay.
แล้วก็ขนมหวานเต็มไปหมดเลย โอ้ใช่แล้ว ต้องแบบนี้สิ สุดยอดมาก อร่อยจัง พี่สาวชนะอีกครั้ง ตัดสินใจแล้ว หนูอยากกินแซนด์วิชแสนอร่อย มันง่ายเหมือนปอกกล้วย เอามือออกไปเลยนะ เขาไม่สอนกันเหรอว่าให้คนแก่ไปก่อนนะ ย่าจะทำแซนด์วิชเป็นคนแรก หลังจากนั้นพวกเธอค่อยทำ ย่าต้องการขนมปัง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ แม่จ๋า ทำคนแก่กลัวได้ยังไง ขอบใจจ้ะ แล้วย่าถึงไหนแล้ว จริงด้วยต้องทาเนยถั่วบนขนมปังปิ้ง และจากนั้นเพิ่มแยมหวานๆลงไป เยี่ยมมาก ฉันเพิ่งนึกอะไรที่สุดยอดได้ ฉันจะทำเมกาแซนด์วิชหลายๆชั้นเลย เป็นไงล่ะ และจากนั้นก็ชีสและก็แฮม หั่นส่วนเกินออก และจากนั้นฉันต้องการมายองเนสเยอะๆมากๆ ราดลงไปบนแซนด์วิช เยี่ยม ต่อไปฉันต้องการใช้ชีโตสหนึ่งถุง ฉันต้องมีธุระกับมันสักหน่อย สับไปตามที่อาจารย์สอนมา เธอเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เรียบร้อย ต่อไปเอาชีโตสมาโรยที่แซนด์วิช โอ้ว้าวสีออกมาเจ๋งมาก ต่อไปเราต้องตั้งกระทะบนเตา เทน้ำมันลงไป โอ้แบบนี้คงใช้เวลาถึงปีหน้า ดีขึ้นเยอะ นี่สิคนละเรื่องเลย จากนั้นใส่เมกาแซนด์วิชของเราลงไป และที่เหลือก็ค่อยๆทอดอย่างระมัดระวัง นั่นมันสูตรอาหารสำหรับเด็กอนุบาล ตอนนี้ฉันแสดงของจริงให้ดู ก่อนอื่นต้องรีดแป้งให้เป็นแผ่น เติมสีผสมอาหาร แล้วจากนั้นเอาทุกสีมาซ้อนกัน แล้วก็เอามาวางที่แม่พิมพ์ เอาเข้าเตาอบแล้วก็รอ แมรี่ ตอนนี้เธอควรดูแซนด์วิชของตัวเองก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไหม้โอ้ จริงด้วยได้เวลาเอามันออกมาแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้เย่ นี่เป็นแซนด์วิชอันแรกของฉันเลย และมันก็ออกมาดีมาก มาเต้นกัน เต้นตามหนูนะ เจ๋งมาก อย่าเพิ่งรบกวน ขนมปังสายรุ้งของฉันสุกแล้ว ดูนี่สิกลิ่นหอม และจากนั้นมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ใช่แล้วทุกคนช็อกมาก ฉันเข้าใจ แข่งกับฉันมันยากนะ ต่อไปฉันต้องการชีสสีรุ้ง อะไรจะดีไปกว่าแซนด์วิชกับชีสล่ะ แถมมันยังมีสีสันอีกด้วย ปิดขนมปังชิ้นที่สองแล้วก็เสิร์ฟได้ หนูน้อยเคทฉันต้องการชนะนะ โอ้ว้าว ของอร่อยเยอะแยะเลย เริ่มจากสีแดงแล้วกัน มันดูน่ากินสุดๆ โอ้โห เจ๋งไปเลยแล้วก็อร่อยมากๆด้วย โอ้เผ็ด เผ็ดจังเลยอะแม่จ๋าหนูไม่กินอีกแล้ว แล้วอะไรอีกนะ โอ้โห อันนี้สิดูเรียบง่ายและก็น่ากิน ใช่ เหมือนมื้อเช้าแบบดั้งเดิม แล้วเรามีอะไรอีก โอ้ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้เห็นแซนด์วิชสีรุ้งแบบนี้ วิเศษมากมันสวยจังเลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ผู้ชนะคือเชฟและขนมปังสายรุ้ง ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ ฉันรู้อยู่แล้วเลยว่าฉันเก่งนะ ไม่มีใครเทียบ และครั้งนี้หนูต้องการเฟรนช์ฟรายเชฟ หนูเห็นว่าเชฟทำได้ดีที่สุดเลย และคุณย่าด้วย พี่สาวหนูเชื่อในตัวพี่นะ เอาเราจะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ น้ำมันไง ฉันต้องการเยอะๆ ใส่ลงไปในกระทะ จากนั้นเปิดถุงมันฝรั่งทอด แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันเยอะๆเลย ช่วยด้วยฉันถูกน้ำมันโจมตีเชฟช่วยย่ายกหน่อย แมรี่หมอบลง พอแล้วพอแล้ว หยุดค่ะ โอ้ไม่นะ มันฝรั่งของหนู มันพังหมดแล้วฉันแพ้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ในกระเป๋าต้องมีอะไรสักอย่าง ไม่ ไม่ใช่อันนี้ มันอยู่ไหนนะ โอ้เจอแล้วกล่องเฟรนช์ฟรายจากแมคโดนัลล์ใส่มันฝรั่งทอดลงไปเลยถึงมันจะไหม้ก็ตาม เคทก็ไม่สังเกตเห็นหรอก ใช่แล้วเธอคิดได้ยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีทำเฟรนช์ฟรายที่ถูกต้องแบบต้นฉบับให้ดูนะ ฉันต้องการเครื่องมือแบบอาชีพในการหั่นมันฝรั่งอย่างรวดเร็ว โอ้ สมบูรณ์แบบ จากนั้นใส่เข้าไปในเตาอบได้ เจ๋ง ขอบคุณ แต่ย่าจะหั่นมันเป็นฝรั่งกลมๆ แต่ยังไม่หมด ย่าจะทำหน้ายิ้มด้วย เพราะว่าย่าอยากให้หลานของย่ายิ้มอยู่เสมอ เป็นไงล่ะ เธอต้องมีความสุขแน่นอน หลานของย่าต้องชอบ จากนั้นใส่ไปในกระทะไปทอด คุณย่าเก่งจังเลยค่ะ ใช่แล้วขอบคุณจ้า และจากนั้นพอมันทอดแล้ว เราก็มาทำซอสแสนอร่อยกัน เราต้องการโยเกิร์ต และก็ผักชีอีกนิดหน่อย ใส่ลงไปในจาน แล้วก็สามารถเสิร์ฟได้ คุณพ่อแต่มันเสียงอะไรเนี่ยอ๋อเตาอบของฉันเองค่ะไม่ต้องตกใจนะ มันฝรั่งสุกแล้วกลิ่นหอมน่ากิน ฉันต้องทำซอสที่ดีที่สุด ฉันต้องการเครื่องปั่นและก็มะเขือเทศสดๆจากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด เยี่ยมมากซอสมะเขือเทศแบบธรรมชาติพร้อมแล้ว จากนั้นเติมเกลือหยาบเล็กน้อยเพื่อตกแต่งจาน เท่านี้ก็ลองได้ ออกมาดูดีมากหวังว่าเคทจะรู้นะ โอ้ว้าวมันฝรั่งทอดของโปรดเลยแต่ว่าคืออะไรเนี่ยมันไหม้เหรอ หนูจะไม่ลองเด็ดขาด ไปกันต่อ โอ้ว้าวอีโมจิมันฝรั่ง หนูชอบมากๆต้องลองแล้ว ตอนนี้แหละมาลองกัน เออทำไมซอสแย่ขนาดนี้ ผักชีงั้นเหรอ หนูเกลียดผักชี เสียใจด้วยนะคะคุณย่า เอาล่ะอะไรต่อมาลองมันฝรั่งทอดของเชฟกัน โอ้โหเจ๋งไปเลย นี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้เห็นอะไรแบบนี้นะเนี่ย มาลองกันกับซอส
Oh my.
ว้าวอร่อยจัง แน่นอนจานิชนะและอีกครั้งเย่ และครั้งนี้หนูอยากกินไข่ดาว มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะพี่สาว คุณย่าก็มีประสบการณ์มากมายและเชฟก็เป็นมืออาชีพ แมรี่อย่าเล่นกับไข่นะเดี๋ยวก็แตกหรอกทำอาหารดีกว่า จริงด้วยขอโทษนะคะทุกคน แต่ว่าพอกันทีเราต้องตอกไข่ เออแต่ว่าเปลือกไข่ตกลงไปด้วยอะ เออ เป็นการเริ่มที่ไม่เลว คิดว่านะ ช่างเถอะ แมรี่ดูนี่นะจ๊ะ เธอต้องตอกไข่อย่างระมัดระวัง แค่นั้นเองและจากนั้นหลานของย่าชอบไส้กรอกมากย่าจะใส่ลงไปด้วย โอ้โทษทีจ้าไม่ได้ตั้งใจ ทุกอย่างก็สุกแล้วสามารถเอาใส่จานได้ ดูสิน่ารักมาก บีบซอสมะเขือเทศลงไปเล็กน้อย โอ้โหคุณย่าน่ารักจังเลย ขอบคุณนะจ๊ะที่ชมแมรี่ เอาล่ะย่ามีเวลาว่างจะถัก knitting สักหน่อย เชฟรออะไรอยู่ล่ะ ก็กำลังทำไข่ดาวยังไงล่ะคะ ก่อนอื่นเราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน ด้วยเครื่องมืออันนี้ และจากนั้นก็ตีไข่ขาวให้ฟู จนนุ่มเป็นฟอง โอ้ใช่ มันดูเหมือนเมฆเลย จากนั้นเททั้งหมดลงในถุงทำขนม ต่อไปเอาใส่เข้าเตาอบได้ และตอนนี้ก็เวลาที่สนุกที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกินอะไร คุณย่าได้กินเหมือนกันไหมคะ ย่าก็ได้กิน หนูก็ได้กิน โอ้ไม่นะ ไข่ดาวของหนูมันไหม้หมดแล้วไม่จริง อีกแล้วอะโอ้โห จริงด้วย ฉันมีกระป๋องลูกพีชอยู่ แต่ว่าจะเปิดยังไงอะเร็วเข้าแบบนี้แหละ แมรี่หยุดก่อนเดี๋ยวย่าเปิดให้ คอยดูนะ ง่ายเหมือนปอกกล้วย นี่ไง โอ้ขอบคุณค่ะคุณย่า เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องการโยเกิร์ต และก็ลูกพีช ฉันเห็นจากใน ติ๊กต็อก นะ เขาทำมันเป็นไข่ดาวปลอมได้ สำหรับฉันมันดูแย่มาก กว่าจานที่สมบูรณ์แบบของฉัน เอาไข่แม่ของฉันออกมาจากเตาอบได้ วางลงบนจาน แล้วจากนั้นใส่ไข่แดงลงไป ฉันเอาข้าวมาทำอะไรนั่นเหรอ ฉันทำการ์ตูนสัตว์น่ารักน่ารักยังไง ดูนะ จากนั้นใส่สาหร่ายลงไปนิดหน่อย มันออกมาน่ารักมาก จากนั้นใส่ผักสดๆลงไปด้วย บรอกโคลีที่ฉันชอบ สวยงามมาก จากนั้นขูดแครอทลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันดูสดใสยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็ไปเสิร์ฟได้ ส่วนย่าทำผ้าพันคอเสร็จแล้วให้เชฟ นี่ของเธอจ้าจะได้ไม่เป็นหวัดยังไงเดี๋ยวย่าพันให้นะ อะไรแมรี่ อ๋อแน่นอนย่ามีให้เธอเหมือนกัน หมวกไหมพรมไง เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบ เอาล่ะได้เวลาเสิร์ฟก่อนที่ทุกจานจะเย็นนะ ส้มของหนูพร้อมเรียบร้อยชาติไข่ดาวแล้ว โอ้โห จานนี้มีไส้กรอกด้วย ของโปรดเลย และใช่แล้ว มาอร่อยจัง คุณย่าเก่งที่สุด หนูมีความสุขมาก ย่าเต็มใจจ้ะที่รัก โอ้โห นี่มันเหมือนภาพวาดเลย ดูเจ๋งสุดๆ เออบรอกโคลี่เหรอ เหม็นเขียวมากๆเลย เอาล่ะเหลือจานสุดท้ายแล้ว มันดูไม่เหมือนไข่ดาว อะไรกันเนี่ย แปลกมากเลย แต่ก็ต้องลอง อืม แปลกๆแต่ก็กินได้ ฉันชอบนะ แต่ผู้ชนะก็คือ คุณย่าสุดที่รักของหนู โอ้ ย่าเหรอ ย่าเก่งที่สุดเลย